ส่งมอบรถ New Cayenne Coupe 2020 Full Option สุดๆ ที่จันทบุรี ขอขอบคุณคุณเก๋และคุณบุญ ลูกค้าเก่าที่น่ารักของเราที่วันนี้ได้สั่งรถเป็นกับเราเป็นคันที่2แล้วนะคะ วันนี้มาส่งมอบกันถึงที่จันทบุรีเลย เอต้องขออภัยด้วยค่ะที่วันนี้เอติดธุระไปส่งเองไม่ได้ แต่ว่าได้ให้พนักงานไปจัดส่งแทนแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอบคุณพี่บุญและคุณเก๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำสัมภาษณ์กันนะคะว่าทำไมคุณบุญและคุณเก๋ถึงมาซื้อซ้ำกับรถของเราค่ะ และคันนี้ Full Option สุดๆ เลยมาชมกันนะคะ
สวัสดีครับ ที่นี่ AEY Auto Import นะครับ Channel วันนี้เราได้เดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมโป้นะครับ เป็นตัวแทนของโชว์รูม AEY Auto Import คุณเอ๋รถนำเข้านะครับ วันนี้เป็นตัวแทนคุณเอ๋มาส่งมอบรถ เนื่องจากคุณเอ๋ติดภารกิจนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับคุณบุญนะครับ แล้วก็คุณเก๋นะครับที่ร้าน
คลังเกษตรบางเขน สาขาสำนักงานใหญ่ แยกปากทางหนองแหวนถนนสุขุมวิทอำเภอนายาอามครับ
ครับผม
จันทบุรี
ครับ ร้านที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาครับผม
ตอนนี้ทั้งคอนแทคด้วย 9 สาขาแล้วฮะ
อืมครับผมก็เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับ อะไรบ้างครับ
นวัตกรรมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาดินตายดินเสื่อม
อืม
ทุเรียนตายทุเรียนยืนต้นตาย แล้วก็การทำให้ออกนอกฤดูของไม้ผลทุกชนิดครับ
ครับผมแล้วก็คุณบุญแล้วก็คุณเก๋นะครับได้เป็นลูกค้าที่เป็นคนพิเศษของเราเลยได้ซื้อรถคันนี้เนี่ยเป็นคันที่2แล้วนะครับคันแรกเป็นPorsche Macan นะครับแล้วก็คันนี้เป็น Cayenne Coupe นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยคันนี้ก็เป็นออปชันที่เต็มมากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่ได้รับรถคันนี้
ก็ประทับใจยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า New Macan ก็ถือว่าดีแล้ว
ครับ
แต่มาเจอ Cayenne นี่สุดยอดกว่า
อืมครับผม
เงียบและนุ่มแล้วก็หนึบฮะแล้วก็แรงม้าสะใจ
ครับ ครับเมื่อกี้ได้ไปลองขับดูแล้วเนาะ
ลองแล้วครับ
ประทับใจไหมครับ
462 แรงม้าใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ประทับใจครับ
อืม
ถ้าไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังใช้ไฟฟ้าอยู่เลย
ใช่ครับเครื่องยนต์ไม่ทำงานเลยเนาะเมื่อกี้เราไปลองกันไปแล้ว
ใช่ไม่ต้องเปลืองน้ำมันแม้แต่บาทเดียว
ใช่ครับใช่
ใช้แบตเตอรี่ ใช้ไฟฟ้า แล้วก็ข้างในออโต้หมดครับ
ครับครับผมใช่เดี๋ยวสัมภาษณ์
เพราะว่ารถสวยมากค่ะ สวยมาก สวยกว่าในที่คุณโป้ส่งมาให้ดูค่ะแล้วก็ออปชั่นเต็มมากค่ะ
และออปชั่นชอบออปชั่น เต็มมากครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจองกันตั้งแต่ตุลาเนาะตั้งแต่ตุลาแล้วก็จนมาถึงวันนี้รถเดินทางมาถึงก็เรียกได้ว่าสมคุณค่ากับการรอคอยเลยนะครับแล้วก็นอกจากร้านคลังเกษตรแล้วเนี่ยคุณบุญก็ยังได้ทำกิจการเกี่ยวกับกาแฟ
ก็คือผลิตกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% ในรูป 3 in 1 ที่ไม่ใช้ น้ำมันก็คือไม่ใช้ Coffee-mate ว่างี้แล้วกันนะครับคือไม่ใช้เกี่ยวกับน้ำมันทานแต่ใช้เป็นธัญพืชสำหรับคนต้องการดูแลสุขภาพ
ครับ ครับผม ครับ
ไขมันความดันเบาหวาน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราส่งเสริมและปลูก ในภูมิภาคจันทบุรีและตราดนะฮะเป็นหลักซึ่งเป็นกาแฟสายพันธุ์พื้นเมืองบ้านดั้งเดิมของจันทบูรณ์ตั้งแต่รัชกาลที่3ปีนี้เป็นปีที่130ปี 170ปีของกาแฟจันทบูรณ์
ครับ ครับ ครับผม
ก็ชื่อบุญคอฟฟี่นะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางจันทร์ลองแวะดูข้างในบรรยากาศสวยถ้ำข้างหลังเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับ ครับผมก็เมื่อกี้ผมก็ได้ลองชิมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆที่ได้ผ่านมาทางนี้จันทบุรีนะครับก็เห็นเด่นชัดเลยอยู่บนถนนสุขุมวิทเลยใช่ไหมครับแยกเขาเรียกว่าแยกอะไรนะครับ
ใช่ครับ แยก ปากแยกปากทางหนองแหวนนะครับ
แยกปากทางหนองแหวนนะครับขับมา
เรามาแวะกินทุเรียนไร้เม็ดกันครับเราทำทุเรียนเม็ดลีบหมดแล้ว
ยังไงก็เห็นแน่นอนเพราะว่าร้านใหญ่มากนะครับเมื่อกี้กล้องก็ได้แพนไปให้ดูแล้วก็ยังไงก็ฝากในเรื่องของร้านกาแฟไว้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนเพื่อนๆที่มีความสนใจในรถนำเข้าอย่างพวก Porsche หรือว่าอะไรพวกนี้เอาผ่านเบลไฟเนี่ยอยากจะให้แนะนำโชว์รูมของเราให้กับเพื่อนๆนิดนึงเนาะเพราะวันนี้ซื้อเป็นคันที่2แล้วน่าจะรู้สึกยังไงบ้างครับผมแนะนำเพื่อนๆหน่อย
ครับ เวลา ไป service นี่เขาเต็มที่
ครับผม
แล้วก็ดูแลเหมือนครอบครัวก็เหมือนกับที่เราดูแลลูกค้าเกษตรกรทั่วไปเหมือนครอบครัว
ครับผม ครับผม
ต้องอิ่ม อิ่มทุกอย่างให้อิ่มใจด้วยมีความสุขด้วยที่ได้ซื้อได้เสียตังค์แล้วต้องคุ้มค่าเงิน
ครับ ครับผม ครับผม
ครับผม
ในนามนะครับโชว์รูม AEY Auto Import ผมโป้นะครับเป็นตัวแทนวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับ เราได้รับการให้บริการนะครับเราสัญญาว่าจะทำการให้บริการเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับยังไงก็มีโอกาสเพื่อนๆที่สนใจลองติดต่อมาทักทายสอบถามกันได้นะครับเผื่อจะได้มีโอกาสมาเป็นลูกค้ากันแบบนี้ตลอดไปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสวัสดีครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือ Porsche New Cayenne Coupe E-Hybrid 2020 เชิญชมได้เลยครับ ขออนุญาตเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ สีคันรถคันนี้เนี่ยเป็นสีที่เขาเรียกว่า Jet Black Metallic นะครับ ก็คือเป็น ก็ฉ่ำลึก มีเม็ดสีเมทัลลิกอยู่ด้านในนะครับ ไฟหน้ารถคันนี้เป็นไฟหน้า PDLS Plus HD Matrix Beam แบบ Full System ตัวท็อปที่สุดนะครับ ก็จะได้เป็น Daytime Running Light 4 จุดใหญ่นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็คันนี้เนี่ยใส่ กล้อง 360 องศารอบคันมาด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันช่วยจอดนะครับทำให้การขับรถคันนี้เนี่ยถอยจอดเป็นไปอย่างสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเข้ามาชมด้านข้างนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ 22 นิ้วนะครับ ตัวท็อปที่สุด เป็น 2 สีนะครับ สวยงามมากๆ จานเบรกสีเขียว โลโก้สีเขียวเป็น e-hybrid นะครับ คันนี้ก็จะได้ในเรื่องของความประหยัดแล้วก็ความแรงถึง 462 แรงม้านะครับ ประตูนะครับ คันนี้พิเศษอีกอย่างก็คือเป็นระบบ keyless go นะครับ keyless entry สามารถที่จะเปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ แล้วก็ล็อกรถเนี่ยเพียงแค่การสัมผัสนะครับ ประตูคันนี้ก็จะเป็นระบบ ดูดด้วยนะครับ เป็น soft close door ด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในต่อนะครับ การสตาร์ทรถนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นออปชันพิเศษนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วครับ บิดก็จะสตาร์ทได้เลยนะครับ เบาะเนี่ยไฮไลท์พิเศษนะครับ ก็คือเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะ18 ทิศทางนะครับ เป็นทิศทางที่เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับรถPorsche นะครับ โลโก้ศีรษะนะครับ หัวหมอนนะครับ ทรงของเบาะ 18 ทิศทางเนี่ยจะมีความสวยงามกว่าทรงของเบาะ 14 ทิศทางนะครับ หัวเกียร์นะครับ คันนี้เป็นหัวเกียร์ที่เป็นExclusive Design นะครับ จะเป็นหัวเกียร์ที่มีโลโก้ แล้วก็เป็นการ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ สวยงามมากๆ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เขาจะได้ในเรื่องของ Smooth Leather Finish นะครับห่อหุ้มด้วยหนังทั้งคอนโซล แผงประตูนะครับ ทุกอย่าง ตัวนี้เนี่ยได้เป็นคาร์บอนแพ็กเกจด้วยนะครับ ก็คือเป็นตกแต่งด้วย trim ที่เป็นลายของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ สวยงามมากๆ เบาะมี Memory Package ทุกอย่าง เครื่องเสียง Bose นะครับ คันนี้จะมีโลโก้ Porsche ที่พื้นด้วยนะครับ เป็นออปชันเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ยังสว่างอยู่ก็เลยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยจะมีคำว่า Porsche เนี่ยส่องสว่างที่พื้นด้วยนะครับ สวยงามมากๆ เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายก็จะมี control แอร์นะครับ เรียกว่า Air 4 Zone นะครับ ก็จะเป็นออปชันเพิ่ม หลังคา panoramic ของรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นหลังคาแก้วที่ผืนใหญ่มากๆนะครับ สามารถที่จะรับชมวิวเนี่ยได้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังเลยนะครับคราวนี้เป็นออปชันที่ผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังเลยนะครับคราวนี้เป็นออปชันที่ สวยงามมากๆสำหรับ Cayenne Coupe อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายนะครับ รถคันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นคูเป้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของสปอยเลอร์ที่สามารถยกขึ้นมาได้ โดยการกดหรือว่ายกขึ้นมาตามความเร็วนะครับ ก็คือ100ความเร็วประมาณ 100เนี่ยสปอยเลอร์ก็จะเริ่มขึ้นมาละนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ออปชันนะครับใช้เท้าสอดเพื่อเปิดประตูด้วยนะครับ แต่ว่าพอดีตอนนี้รถปลดล็อกอยู่นะครับ ใช้เท้าสอดสามารถเปิดประตูได้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีท่อไอเสียแบบสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นปลายท่อไอเสียแบบสปอร์ตและมีระบบปรับเสียงท่อเป็น Sport Exhaust System ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออปชันเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับ ด้านท้ายก็ขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีความสวยงาม กว้างขวางนะครับ เก็บของได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาด้านหน้าเลยนะครับ ครับผมคันนี้ก็เป็นรถ Cayenne Coupe ที่มีออปชันที่เต็มมากๆอีกหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถPorsche นะครับทุกๆรุ่น หรือว่าเป็นรุ่น Cayenne ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับอาจจะมีหลายออปชันหลายราคานะครับทั้งตัวออปชันเริ่มต้นออปชันกลางๆ หรือว่าออปชันเต็มๆนะครับก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาหาฝ่ายขายเพื่อที่จะให้ส่งรายละเอียดข้อมูล ตลอดจนราคาต่างๆนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Inbox Page นะครับ Facebook คุณเอ๋รถนำเข้าหรูหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ YouTube ก็มีนะครับในเรื่องของ Line at Official ก็มีนะครับลองติดต่อดูได้ฝ่ายขายเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับทุกวันนะครับโชว์รูมอยู่ที่รามอินทรานะครับผมแยกมีนบุรียังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ